ดูโทรศัพท์ใหม่ช่างแมวนะครับยายแมวซื้อมาราคาพันเก้าครับ เครื่องเก่าเขาก็เหมือนกัน
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูเพราะ
สวัสดีครับมาเจอกับช่างตีหลักหก Channel นะครับ วันนี้ช่างตีกับ วันนี้ช่างตีกับพาไปดูโทรศัพท์ใหม่ช่างแมวนะครับ ก็เพิ่งถอยมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็วันนี้ช่างตีกับพาไปดูนะครับโทรศัพท์ใหม่ช่างแมวเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ช่างตีพาไปดูนะครับ ก็อันนี้ป่านุให้ผมฟังด้วยครับ ก็เดี๋ยวเราพาไปดูว่าช่างแมวเขาได้โทรศัพท์ใหม่แล้วเป็นไงมาครับ ก็ติดตามนะครับ ว่าช่างตีก็ลงคลิปยังไงนะครับ ช่วงนี้อ่อนแอไม่มีคลิปลงครับ
สวัสดีครับ
มาเจอกับช่างตีหลักหกเสียตีครับ คนในรุ่นนอนน้อยนะครับ วันนี้ช่างแมวได้โทรศัพท์ใหม่แล้วนะครับ ได้ OPPO ครับ ก็แล้วเราพาไปดูช่างแมวหน่อยนะครับ <laughs> ก็วันนี้ช่างแมว อยู่ตรงนี้นะครับช่างแมวหรือช่างแมวจำได้ช่างแมวครับ คนได้โทรศัพท์ใหม่นะครับ <laughs> คนได้โทรศัพท์ใหม่ <laughs> นี่ครับช่างแมวครับ ก็วันนี้ไลฟ์สดไปเมื่อกี้ไม่มีใครดูเลยคือเบื่อแล้วครับเบื่อช่างแมวนะครับ ที่ได้โทรศัพท์ใหม่นะครับ ก็ นี่กล้องสวยมากครับ เครื่องใหม่เขาครับ เอ้ยแม่ป้านานส่งมาให้แล้วเนี่ย
อืมนะมาดูว่าสวยไหม
นี่ใช่ไหมครับ เออ
สวยไหม
ถ้ากด
เออสวย
กด กดตรงนี้นะ นี่ครับ เครื่องเก่าช่างแมวก็ดูจอมันกับพังแล้วนะครับ จอมันใช้ไม่ค่อยได้แล้วครับ ก็ดูครับเครื่องใหม่ช่างแมวก็มันพังแล้วนะครับ ดูยังไงก็ใช้เล่นไม่ได้ครับ เครื่องเก่าครับ ก็แกก็อยากเล่นไม่ได้แล้วเนาะ เล่นแต่ได้เครื่องใหม่แล้วนะครับ เครื่องเก่าเขาครับ ชื่อ OPPO Reno ครับช่างแมวซื้อมาราคาสามแสนนะครับ ก็ซื้อมาแล้วช่างแมวซื้อมาราคานี่แหละนะครับ ซื้อมาราคาไม่แพงมากครับ อันนี้ก็เครื่องเก่าครับ เครื่องเก่าเขาอะไรไม่รู้ครับ ก็ซื้อมานะครับ ก็ยายแมวครับ ช่างแมวหลักขุกครับ <laughs> ยายแมววันนี้ตบยุงไหมยายแมว
มาอย่าง
ดีครับช่างแมวครับฝากติดตามช่างแมวอีกไม่นานช่างแมวมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะครับ ช่างแมวพากินพาเที่ยวนะครับ ช่องเขาครับ อีกไม่กี่วันช่างแมวกับมีช่อง YouTube นะครับ เป็นช่องช่องของตัวเองนะครับ ช่องช่างแมวพากินพาเที่ยว
บ่ายโมงครึ่ง ไหนคนดูที่มาผู้หญิงไปถามผู้ใหม่
นี่ครับ ช่างแมว ช่างแมวฝากติดตามช่างตี๋หน่อยวะ <laughs> ดีใจได้โทรศัพท์ใหม่แล้วดีทำท่าดีใจดิกับแคป
นี่เอวี่
ทำท่าดีใจดิกับแคปยายแมว อ่าสำหรับคลิปนี้ทักติก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ